สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็ มารดน้ำให้น้อง ทั้งที่แดดจัดน่ะ เพราะว่า หลายวันแล้วไม่ได้รดน้ำเพราะว่าฝนตก แต่ถึงแม้ฝนตกเราต้องรดน้ำเหมือนกันค่ะ นี่ค่ะเราก็รดน้ำให้น้อง แล้วเราก็มาพูดถึงว่าการสร้างรายได้จากเนื้อหานี้ เราตั้งใจทำนะคะ ลงคลิปลงโพสต์บ่อยๆค่ะ ลงโพสต์เยอะๆนะคะ เพื่อเราจะได้มีรายได้เข้า ป้าทำมาประมาณหลายปีแล้ว แต่เพิ่งเปิดมืออาชีพยังไม่ถึงปีหรอก แต่เขาก็ส่งการสร้างรายได้จากเนื้อหา เพราะว่าเราขยันโพสต์ขยันมาต่อเนื่องมาเรื่อยๆ เขาก็เห็นความขยันของเรา แต่ว่าตอนที่ประมวลผลที่ผ่านมานะ ประมวลผลเราก็ ทำไปเรื่อยๆ ประมวลผล ทุกคนเขาได้ แต่เราได้10 เหรียญค่ะ ได้10 เหรียญ กว่าๆ ก็ว่าเราก็ทำเรื่องเบิกไม่ได้ เพราะว่า เรายังไม่ถึงเกณฑ์เนาะเราตั้งไว้100แต่ถ้าใครตั้งไว้25ก็เบิกได้นะ แต่ว่าเราไม่ถึงเพราะว่าเดี๋ยวก็สะสมไปเรื่อยๆ เพราะว่า เราเปิดการสร้างรายได้จากเนื้อหายังไม่ถึงเดือนเลยค่ะ ขอให้เรามาใช้ เครื่องมือนี้นะ เครื่องมือการสร้างรายได้จากเนื้อหา ขอเพิ่งให้เรา ได้ใช้เครื่องมือนี้นะ นี่เราก็มารดน้ำต้นไม้ด้วยแล้วเราก็พูดคุยกันเนาะว่าเป็นไงกับการที่เรา ก็ดีใจกับเพื่อนๆที่ได้ เบิกเงินใช้เงินกลางอากาศมีจริงค่ะ ทุกคนต้องขยัน ขยันมาก ขยันที่สุด เราต้องขยันทุกอย่าง ขยันทำ ขยันลงคลิป ขยันโพสต์ ขยันไปคอมเมนต์ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่โดนตีมือเราก็ต้องพักค่ะ เมื่อโดนตีมือเราก็ต้องพักสัก ประมาณครึ่งชั่วโมง เราหยุดตอบคอมเมนต์ หยุดไป พักบ้าง เพราะว่ามันเหมือนว่า เราไปนั้นมากไป แต่ว่าที่เราติดเหลืองเขา ก็ส่งข้อความที่เขาเขียนไว้เขาบอกว่า ขอลบของคุณแล้วนะขออนุญาตลบของเราแล้วที่เราโพสต์ที่เรา คอมเมนต์อย่างไม่สร้างสรรค์อย่างเช่นเราคอมเมนต์ตัวอีโมจิไปแบบธรรมดาแบบนั้นไม่ได้ เขาก็เลยแบบเตือนเราครั้งต่อไปเราก็ไม่ต้องทำแค่นั้นเองค่ะ สำหรับคลิปนี้เราก็มาพูดแค่นี้คือเราก็มารดผักดูซิพริกสวยงามมากค่ะ ทิ้งท้ายกับพริกนะ สวยงามมากค่ะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมค่ะ ดีใจที่เราเป็นเพื่อนเป็นครีเอเตอร์ด้วยกันเราต้องช่วยกันคอมเมนต์อย่างสร้างสรรค์นะคะ สวัสดีค่ะ